ผอ.
เอาล่ะ นี่ก็จะเป็นวันแรกของพวกเธอที่ได้เข้ามาโรงเรียนของผมนะก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Prizalhighschool แห่งนี้ด้วย ที่นี่ก็จะเป็นโรงเรียนพนัน
โอ้โหโรงเรียนพนัน
ที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนพนัน แล้วก็นะ ที่นี่ก็ได้รับคนมามากมาย ทั้ง พวกเธอปีหนึ่งหรือรุ่นพี่ปีสองอะไรอย่างนี้แต่ก็ ปีที่เราอาจจะออกไปแล้วก็ได้ ก็ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
มันน่าดีใจไหมเนี่ยที่แบบว่า เราเป็นรุ่นที่เข้ามาแล้วรุ่นที่แล้วออกไปน่าดีใจเหรอ
ก็ ปล่อยตามอัธยาศัยเลยจ้าไม่มีอะไรแล้ว
ไม่ไวมาก ไปเข้าน้ำกันทุกคนไปเปลี่ยนชุดกันเย้ เอาล่ะทุกคนติดปัญหาละห้องน้ำทางไหน ทางนี้เหรอ อ่าฮ่าฮ่า ทางไปห้องน้ำอยู่ไหนวะ มาทุกคนเริ่มภารกิจใหม่ ภารกิจตามหาห้องน้ำ ทางนี้หรือเปล่านะ
นายต้องการอะไรจากฉันกันแน่เนี่ย
ห้องน้ำอยู่ไหนนะ
บอกไว้ก่อนนะครับห้ามเข้าตึกสภานะ ก่อนเข้าอ่ะ
ตึกเรียนไหนอ่ะ
นี่หรือเปล่า
อ๋อรู้แล้วตึกเรียนไหน เปลี่ยนชุดแล้ว
ทุกคนครับทุกคนครับทุกคนครับ แยกสายกันด้วย
นั่นนะครับขอคุณข้าวครับผม ขอ add-on หน่อยครับ
ทางนี้เหรอ
ร้อย
อันนี้หอหญิงเหรอ
512
นี่หอหญิงหรือเปล่า อันนี้โรงละครเนาะ เอ๊ะเรามาผิดที่เหรอ ว้าวเรียบร้อย หลงทางซะแล้ว